กฎแห่งกรรม เรื่อง อานุภาพวิบากกรรม เวลาในโลกมนุษย์นี้ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ประเดี๋ยววันประเดี๋ยวคืน เวลาที่ผ่านไปไม่ผ่านไปเปล่าๆ ได้นำเอาความแก่ชรา ความเสื่อมแห่งสังขารให้เกิดขึ้นกับตัวพวกเรามนุษย์ทั้งหลาย ชีวิตของนักสร้างบุญบารมีนั้น รู้ความจริงในข้อนี้ดี ย่อมจะไม่ปล่อยให้สังขารเสื่อมไปเปล่าๆ แต่จะเก็บเกี่ยวเอาบุญไปพร้อมๆกับเวลาที่ผ่านไปนั้น ยิ่งแก่ยิ่งชรา ก็ยิ่งแก่บุญแก่บารมีไปด้วย บุญในตัวตนเองก็เพิ่มขึ้นทุกๆวัน การใช้ชีวิตให้ผ่านไปอย่างนี้ ได้ชื่อว่าเป็นชีวิตของผู้ที่ไม่ประมาท มีพระบาลีที่ปรากฏในอรรถกถา โลสกชาดกความว่า ภิกษุทั้งหลาย โลสกติสะผู้นี้ได้ประกอบกรรมคือความเป็นผู้มีลาภน้อย และความเป็นผู้ได้อริยธรรมของตนด้วยตนเอง เนื่องด้วยครั้งก่อนเธอกระทำอันตรายจากลาภของผู้อื่น จึงเป็นผู้มีลาภน้อย แต่เป็นผู้บรรลุอริยธรรมได้ด้วยผลที่บำเพ็ญวิปัสสนา คืออนิจจังทุกขังอนัตตา กรรมไม่เพียงแต่ทำตนเองให้เดือดร้อนเท่านั้น ยังส่งผลทำให้ญาติสนิทมิตรสหายที่อยู่ใกล้เคียงต้องได้รับผลกระทบแห่งกระแสกรรมนั้นไปด้วย ในตอนนี้ก็จะขอเล่าต่อจากคราวที่แล้ว ภายหลังที่มิตรพินทุกะอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านชายแดน ก็ทำให้หมู่บ้านนั้นถูกราชทัณฑ์ถึงเจ็ดครั้ง ไฟไหม้เจ็ดหน บ่อน้ำที่อาศัยดื่มกินทั้งหมู่บ้านพังทลายอีกถึงเจ็ดครั้ง ทำให้เกิดความเดือดร้อนไปทั่วทั้งหมู่บ้าน พวกชาวบ้านทั้งหลายจึงปรึกษากันว่า เมื่อก่อนนี้ที่ยังไม่มีนายมิตรพินทุกะมาอยู่ พวกเราไม่เคยมีเรื่องเดือดร้อนอย่างนี้เลย จึงตกลงช่วยกันรุมตีขับไล่เขาออกจากหมู่บ้าน นายมิตรพินทุกะจึงหอบหิ้วลูกสองคนและภรรยาไปอยู่ณที่อื่น เดินผ่านเข้าไปสู่ดงที่มีอมนุษย์อาศัยอยู่ ถูกพวกอมนุษย์รุมกันจับลูกและภรรยาของตนฆ่ากินเสีย ตัวเขาเองหนีรอดไปได้อย่างหวุดหวิด เขาได้ท่องเที่ยวไปเรื่อยๆ จนถึงท่าเรือแห่งหนึ่ง ในวันที่เขาปล่อยเรือลงทะเลนั้น เขาได้สมัครเป็นกะลาสีลงเรือไปด้วย เรือนั้นได้แล่นไปในมหาสมุทรได้เจ็ดวัน จู่ๆเรือนั้นก็หยุดอยู่กลางทะเลนั้น เหมือนมีใครมาฉุดสมอไว้ ชาวเรือเหล่านั้นพากันจับสลากหาบุคคลที่เป็นกาลกินี สลากกาลกินีก็ตกมาถึงมิตรพินทุกะคนเดียวถึงเจ็ดครั้ง ชาวเรือนั้นจึงลงมติจับเขาโยนใส่แพไม้ไผ่ไป เมื่อจับมิตรพินทุกะโยนลงทะเลแล้ว เรือก็แล่นต่อไปได้อย่างสบาย มิตรพินทุกะนอนบนแพลอยไปกลางทะเล กระนั้นก็ยังพอมีบุญเก่าที่เคยรักษาศีลในศาสนาของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่บ้าง บุญจึงได้ส่งผลให้พบกับเทพธิดาสี่นาง ที่อยู่ในวิมานแก้วผลึกหลังหนึ่งในทะเล เสวยสุขสำราญอยู่กับพวกเวมานิกะเปรตตลอดเจ็ดวัน จึงเป็นช่วงที่พวกนางนั้น กำลังเสวยสุขในอัตภาพที่ดูเหมือนเทพธิดา แต่หลังจากนั้นพวกนางก็ต้องกลายเป็นเปรตผู้น่าเกลียดน่ากลัว เมื่อพวกนางจะต้องไปเสวยทุกข์ ก็สั่งมิตรพินทุกะให้รออยู่ณที่นี้อย่าไปไหนเพื่อจะได้เสวยสุขร่วมกันอีก พวกนางขอไปทำธุระเจ็ดวัน แต่มิตรพินทุกะไม่เชื่อ ได้ลงนอนบนแพไม้ไผ่ล่องลอยต่อไปจนไปพบเทพธิดาแปดนางในวิมานเงิน เทพธิดาเหล่านั้นก็เป็นเปรตมีวิมานเช่นเดียวกัน พอได้เสวยสุขกับนางครบเจ็ดวันก็ลอยแพต่อไปได้เทพธิดาสิบหกนางในวิมานแก้วมณี แล้วก็ลอยแพต่อไปอีกก็ได้เทพธิดาสามสิบสองนางในวิมานทอง เขาไม่ฟังคำของเทพธิดาเหล่านั้นตักเตือน ได้แต่ลอยแพต่อไปเรื่อยๆจนไปถึงเมืองยักษ์เมืองหนึ่งอยู่ในระหว่างเกาะนั้น ในเมืองนั้น มียักษินีตนหนึ่งแปลงกายเป็นแม่แพะ คอยจับเหยื่อที่พลัดหลงเข้ามา มิตรพินทุกะไม่ทราบว่าแม่แพะนั้นเป็นยักษินี คิดแต่จะกินเนื้อแพะให้ได้ จึงกระโดดจับเท้าของแพะ นางยักษ์ก็ยกมิตรพินทุกะขึ้นสลัดไปด้วยอานุภาพของยักษ์ มิตรพินทุกะถูกนางยักษ์ได้สลัดข้ามทะเลไปตกที่พุ่มไม้หนามพุ่มหนึ่งข้างคูเมืองพาราณสี ซึ่งขณะนั้นได้มีฝูงแพะของพระราชาหากินอยู่บริเวณนั้นพอดี ฝูงแพะนั้น มีคนเลี้ยงแพะซุ่มนอนอยู่ เพื่อจับหัวขโมยที่ได้ขโมยแพะของพระราชาไปหลายตัว มิตรพินทุกะเห็นแม่แพะเหล่านั้น ก็กระโดดจับเท้าแพะด้วยความคิดว่าเขาจับแม่แพะตัวหนึ่งในเกาะแห่งหนึ่งได้ ถูกมันดีดกระเด็นมาตกณที่นี้ คราวนี้ถ้าเราจับเท้าแพะตัวนี้ มันก็คงดีดเรากระเด็นกลับไปถึงวิมานของเทพธิดากลางทะเลดังก่อนนั้น เมื่อแม่แพะถูกจับเท่านั้นแหละก็ร้องเอ็ดอึง พวกคนเลี้ยงแพะก็พากันกรูเข้ามารุมซ้อมแล้วจับมัดพาเขาไปสู่พระราชวัง เพื่อให้ทางการสำเร็จโทษในขณะนั้นพระโพธิสัตว์แวดล้อมไปด้วยมานพห้าร้อยออกจากเมืองไปอาบน้ำเห็นมิตรพินทุกะก็จำได้ จึงเข้าไปสอบถามเมื่อทราบเรื่องก็ขอร้องให้ปล่อยเขาไป เมื่อคนเลี้ยงแพะปล่อยแล้วพระโพธิสัตว์ไต่ถามว่า ตลอดเวลาที่หายหน้าไปนั้นไปอยู่ณที่ไหน มิตรพินทุกะก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ได้ฟัง พระโพธิสัตว์จึงกล่าวว่า คนที่ไม่กระทำตามถ้อยคำของผู้ที่หวังดีย่อมประสบความทุกข์อย่างนี้ หลังจากนั้นมิตรพินทุกะก็ไปตามยถากรรม จนกระทั่งสมัยพุทธกาลเขาได้ถือปฏิสนธิในท้องของหญิงชาวประมงคนหนึ่งณหมู่บ้านชาวประมงซึ่งอยู่ร่วมกันถึงพันครอบครัวในแคว้นโกศล ในวันที่เขาเกิด ชาวประมงทั้งพันครอบครัวพากันถือข่ายเที่ยวหาปลาจนทั่วลำน้ำบ่อบึง ไม่ได้แม้แต่ปลาตัวเล็กตัวน้อยสักตัวหนึ่ง ตอนอยู่ในท้องของมารดา หมู่บ้านถูกไฟไหม้เจ็ดครั้งแถมยังถูกพระราชาปรับสินไหมอีก ชาวประมงจึงสืบหาต้นเหตุเมื่อได้พบก็พากันขับไล่ออกจากหมู่บ้านนั้นไป แต่บุญผู้ได้บรรลุอรหัตผล ใครก็ไม่อาจทำลายได้คอยปกปักรักษาให้อยู่รอดจนกระทั่งคลอดออกมา เมื่อเขาวิ่งเล่นได้มารดาก็เอากะโหล่ดินเผา ใบหนึ่งใส่มือให้แล้วพูดว่า ลูกเอ๋ย ไม่ใช่แม่ไม่รักลูกแต่แม่ไม่สามารถที่จะเลี้ยงเจ้าได้เจ้าจงไปตามทางของเจ้าเถิด จำเดิมแต่นั้นมาเขาอยู่อย่างเดียวดายเที่ยวหากินไปตามประสา ไม่ได้อาบน้ำทำความสะอาดร่างกายดูแล้วเหมือนปีศาจคลุกฝุ่นจนอายุครบเจ็ดขวบ พระธรรมเสนาบดีสารีบุตรขณะที่บิณฑบาตอยู่ในเมืองเห็นเขาแล้วรำพึงว่า เด็กคนนี้น่าสงสารนัก จึงให้ของกินแล้วพาเด็กไปที่วิหารให้อาบน้ำด้วยตนเองจากนั้นก็ให้บรรพชาจนอายุครบ จึงได้อุปสมบทโดยมีนามว่า โลสกติสะเถระ ท่านเป็นพระที่มี ลาภน้อย แม้ตอนที่พระราชาโกศลถวายอสทิสทาน ท่านก็ไม่เคยได้ฉันเต็มท้อง ได้ขบฉันเพียงแค่ประทังชีวิตไปได้เท่านั้น เพราะเมื่อใครใส่บาตรท่านเพียงข้าวต้มกระบวยเดียว บาตรก็เหมือนเต็มเสมอขอบบาตรแล้ว จึงทำให้ไม่มีใครใส่บาตรท่านต่อ แม้กระทั่งท่านได้บรรลุธรรมะเป็นพระอรหันต์ก็ยังคงมีลาภน้อย และในที่สุดวันสุดท้ายของชีวิต พระธรรมเถนาบดีรู้ถึงการปรินิพพานของท่าน ปรารถนาจะให้ท่านนั้นอิ่มสักมื้อหนึ่ง จึงพาเข้าไปบิณฑบาตในเมืองสาวัตถี แต่เพราะพาท่านไปด้วยบิณฑบาตแม้สักน้อยก็ไม่ได้ พระเถระจึงให้ท่านกลับไปนั่งคอยที่โรงฉัน พอส่งท่านกลับไปเท่านั้น พระเถระก็ถูกชาวเมืองนิมนต์ให้นั่งฉันภัตตาหาร พระเถระก็ส่งอาหารที่ได้นั้นไปถวายพระโลสกติสสะ โดยกำชับซ้ำแล้วซ้ำอีกหลายครั้ง แต่ก็ถูกกระแสกรรมของพระโลสกติสสะนั้นบัง ทำให้ผู้ที่นำภัตตาหารนั้นไป ให้ลืมท่านไป พากันกินเสียเอง เมื่อพระเถระทราบจึงไปสู่พระราชวังของพระเจ้าโกศล พระราชาสั่งให้รับบาตรของพระเถระ รับสั่งให้ถวายของหวานสี่อย่างจนเต็มบาตร เมื่อพระเถระรับบาตรกลับไปถึง จึงได้เรียกพระโกสกะติสสะเถระว่า มาเถิดติสสะ ท่านจงฉันของหวานสี่อย่างนี้เถิด เราจะยืนประคองบาตรไว้ ท่านจงนั่งฉันเถิด หากเราปล่อยบาตรจากมือนี้แล้ว ในบาตรจะไม่มีอะไรให้ท่านได้ฉันเลย เมื่อพระอัครสาวกประคองถือบาตรไว้ให้ ท่านจึงนั่งฉันของหวานสี่อย่าง ของหวานสี่อย่างนั้นไม่ถึงความหมดสิ้น ด้วยกำลังฤทธิ์ของพระเถระ พระโรสกาติสเถระได้ฉันจนอิ่มในวันสุดท้ายของชีวิต เพราะอาศัยบุญของพระสารีบุตรนี้ และในวันนั้นเองท่านก็ปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานนั่นเอง จะเห็นได้ว่ากระแสของกรรมนี้มีอานุภาพมาก มีวิบากติดตามตัวเราไปทุกหนทุกแห่ง คอยบั่นทอนให้ชีวิตนี้ประสบแต่สิ่งที่เป็นอุปสรรคขัดขวาง การสั่งสมบุญบารมีเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ที่จะเกื้อกูลต่อชีวิตให้เจริญรุ่งเรือง ดังนั้นจงตระหนักให้ดีอย่าประมาทในการใช้ชีวิตในสังสารวัฏนี้ กฎแห่งกรรมนั้นเป็นสิ่งที่ไม่มีข้อยกเว้นให้กับผู้ใดใครทั้งสิ้น ไม่ว่าบุคคลนั้นจะยิ่งใหญ่มีอำนาจวาสนาสักเพียงไรก็ตาม ต้องอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมทั้งสิ้น ไม่มีใครที่จะหนีกฎอันศักดิ์สิทธิ์นี้ไปได้ ฉะนั้นพวกเราต้องตั้งใจสั่งสมบุญให้เต็มที่ ชีวิตของเราก็จะได้ราบรื่นมีบุญกุศลเกื้อกูลกันตลอดไปนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้ สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ